วันนี้เรามาถึงตำบลท่าตำหนัก อำเภอนครชัยศรี เพื่อมาชมบ้านแฝดในโครงการเคหะนครปฐม เคหะนครปฐม เป็นโครงการที่อยู่บนถนนเพชรเกษมฝั่งขาเข้ามุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ บ้านแฝดหลังนี้อยู่บนที่ดินขนาด 37 ตารางวา 2 ชั้น 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ จอดรถภายในบ้านได้ 1 คัน และหน้าบ้านอีก 1 คัน ภายในบ้านมีการจัดแบ่งเนื้อที่ได้อย่างลงตัว และอยู่ในสภาพดีน่าอยู่ ชั้นล่างมีพื้นที่สำหรับนั่งพักผ่อน และบริเวณรับประทานอาหาร ด้านหลังบ้านทำเป็นครัวและจัดแบ่งเป็นบริเวณซักล้างและตากเสื้อผ้า ทางด้านข้างจัดแบ่งเป็นทางเดินไปสู่ด้านหน้าบ้าน พื้นทางเดินแข็งแรงและปลูกต้นไม้ให้ความร่มรื่น บนชั้น 2 จัดแบ่งเป็น 2 ห้องนอน แต่ละห้องมีหน้าต่างทั้งสองด้าน ทำให้แต่ละห้องปลอดโปร่งไม่อึดอัด และมีเครื่องปรับอากาศทั้งสองห้อง บ้านแฝดดีๆ สภาพดีๆ ในราคาดีๆ ต้องบ้านแฝดเคหะนครปฐม หลังนี้เท่านั้น